สวัสดีจ้า มาเที่ยวตลาด มาเที่ยวตลาด ผักหยังแซ่บ
แซ่บทุกผัก
แซ่บทุกผัก จ้า เอาผักให้แน่
เอามาเลยจ้ะ
เนี่ยจ้า ส้มตำ ส้มตำ
ตำหยัง
โอ๊ย ตำคือนั่นแหม่ ตำแบบหม้อป่าหม้อดงเลย
แม่แลกให้หน่อย
เนี่ย ทุกอย่างเลย เอาทุกอย่าง เดี๋ยววันนี้กินข้าวเหนียว สั่งข้าวเหนียว หาข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวมาเอา เนี่ย ตำทุกอย่าง
เผ็ดกลาง
เผ็ดกลาง ตำทุกอย่าง เผ็ดกลางๆ วันนั้นพอดี วันนั้นพอดี อร่อยกำลังพอดี เดี๋ยวหาปลาหาอะไรกินก่อน
ว่ามีต้มปลาค่อบ่ครับ มีอยู่ครับ ไอ้น้ำมันก็ได้เดือดครับ
เอาจ้ะ จ้ะ หายางหาขนมก่อน นิดเดียวก่อน นิดเดียวก่อน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เอาสี่ห่อจ้า ข้าวเหนียวสี่ห่อ แป๊บนึง ใช่ ได้แล้ว ข้าวเหนียว กินกับส้มตำ คุณพ่อสองห่อ แม่หนึ่งห่อ แล้วก็ลูกหนึ่งห่อ ไข่หาของลูกก่อน ส้มตำรสเด็ด ที่ตลาดคอบล่าจ้ะ ผักสวยๆ ถั่วไว้ตำพรุ่งนี้ ถั่วแล้วก็มะเขือเทศ เนี่ย ได้ถั่วแล้ว ถั่วแระบ้านเฮา ถั่วแระบ้านเฮา มีสะตอด้วย มีสะตอด้วย เนี่ย สะตอก็มี สะตอหนัก มีสะตอหนัก มะเขือเทศ ผักสดๆ ผักสดๆ เลยจ้ะ นะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
คนเลย
จ้ะ แกงหน่อไม้ร้อนๆ เลยนะเนี่ย เนี่ย ร้อนๆ เลย ใส่เนี่ย แกงหน่อไม้ไม่พอนะ ใส่คุณแบบพูดจาเพราะด้วยนะเนี่ย ผักขา นี่ได้แล้ว ส้มตำรสเด็ด ตำรสเด็ดได้แล้ว ที่ตลาดคอบล่าจ้ะ
รับเงินทอนไปก่อน
พิกัดอยู่ตลาดคอบล่า
890นะ
890
โอเค
ทอน
100
ดูสตอเบา เมื่อกี้ดูสตอหนักไปแล้วตอนนี้มาดูสตอเบา
แล้วกันนะคะ
เขารอตลาดต่อ รอต่อรอต่อหากินกันอีก เนี่ยตลาดมีปลามีปลา มีปลา ผักสดสด ผักสดสดต้องร้านนี้ แต่ตอนนี้
แดดเดียวแม่อร่อยนะวันนี้แม่
ปลาขยงแดดเดียวปลาขยงแดดเดียวอร่อยอร่อย ไปเลยจ้ะเลี้ยงไปหาขนมจ้ะ เลี้ยงไปหาขนมตอนนี้ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร ลูกชิ้นลูกชิ้น ไข่นกกระทา คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ จบด้วยไข่นกกระทา นี่จ้าผลไม้ของชอบ ไข่นกกระทา40 บาทจ้า
ด่านะ
จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า